สวัสดีครับผมก๊อฟจักรพันธ์วิธีการใช้งานวันนี้นะครับที่อยากจะสอนเพิ่มเติมเห็นมีคนคอมเมนต์มาหลายอย่างมากเรื่องของการใช้จอตัว Toyota Yaris ไม่ว่าจะเป็นตัว Yaris หรือ Toyota Ativ ว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อกับไอตัว Apple CarPlay แล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้มีวิธีการตรวจสอบและก็แก้ไขอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ส่วนอุปกรณ์วันนี้ที่เราจะใช้งานนะครับมี 2 อย่างก็คือ 1 ก็คือสายที่จะมาเชื่อมต่อกันแล้วก็ตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับ2อุปกรณ์เท่านั้นเองที่เราจะมาใช้วันนี้เริ่มจากนะครับเราเสียบสายไปที่ตัวช่องเสียบของตัวเครื่องเสียงของเรานะครับ เสียบเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาเสียบตัวสายกับ iPhone เท่านี้เองนะครับลองมาดูว่าการใช้งานมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เป็นไงครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมครับที่มีรูป Apple ขึ้นแต่ตรงเนี้ยไม่ขึ้นอันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Setting หรือตั้งค่าเลือกหาคำว่า Siri นะครับ แล้วก็เปิดตัว Siri ก่อนตอนนี้เครื่องนี้เปิด Siri แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูอ้าวยังไม่ขึ้นเกิดอะไรขึ้นจากก่อนหน้านี้เคยขึ้นนะครับ นี่ครับวิธีการให้กดปุ่มสามเหลี่ยมตรงมุมบน1ครั้ง เลือกที่ตั้งค่า และเลือกไปที่อุปกรณ์ CarPlay หลังจากนั้นจะเห็นชื่อนะครับของโทรศัพท์เราสังเกตไหมครับว่ามัน off อยู่ผมจะกดให้มัน on เท่านี้เองครับหลังจากที่ on แล้วเรากลับมาดู ตรงโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง นะครับสกรีนขึ้น ลองดูนะครับว่าโทรศัพท์จะสามารถใช้ Apple CarPlay ได้ไหม ตอนนี้เสียบสายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไงตอนนี้ Apple CarPlay มาเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะกด Apple CarPlay โทรศัพท์เราก็ไม่ใช้แล้วเนาะ เลือกได้เลยว่าจะเล่นเมนูอะไรนะครับเล่น Map Google Map หรือฟังเพลงผ่าน YouTube Music หรืออะไรก็จะสามารถทำได้อันนี้คือวิธีการแก้ไขง่ายๆครับและอีกอย่างตอบคำถามนะครับมีคนถามว่าจำเป็นต้องใช้สายแท้ไหมนี่ สายสีเทาๆอย่างนี้ไม่แท้แน่นอนครับผมแต่เป็นสายที่สามารถสื่อสารส่งข้อมูลได้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับอันนี้คือวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับสำหรับคนที่กดชันใช้งาน Apple CarPlay แล้วมันไม่ทำงานมีวิธีการไงครับง่ายๆเดี๋ยวดูใหม่นะครับผมถอดสายละ ปุ๊บมันก็จะหายไป Apple CarPlay หายแล้วผมลองเสียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเสียบไปปุ๊บ เท่านี้เอง นะครับขึ้นเรียบร้อย วิธีการง่ายๆนะครับเท่านี้ก็สามารถที่จะทำให้ Apple CarPlay ที่เสียบกับโทรศัพท์ iPhone นั้นสามารถใช้งานได้แล้วครับ เป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมวิธีการแก้ไขปัญหาทำให้ Apple CarPlay นั้นสามารถใช้งานได้แล้วอยากให้ผมก๊อฟจักรพันธ์สอนทำคลิปวิดีโออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ฝากกดไลค์กด Subscribe ทีครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ